บายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเว้อสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวสกล กำลังออกจากตะวันพิไสเนาะหลังจาก ไปเลาะตลาดอยู่ฝั่งไทยเลาะตลาดซุ่มซนหรือว่าตำบลนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้พี่ไสเป็นมาพามาดินผาแต้ม ผาแต้มคืออิหยังแบบ มันเป็นนี่หม่องที่เปรียบเทียบหม่องที่เราอิหยังวะ ของอุบลน่ะนะพี่น้องหม่องที่ เป็นประวัติศาสตร์ของอุบลอหย่างพี่ไส้เพิ่นว่าหรือว่าแนวใดบ่าวสกลก็บ่ค่อยเข้าใจเนาะเพิ่นพามาแวะนี่ก่อนอิหยังวะเสาเสลียงบ่เสาเสลียง มันเกิดขึ้นจากธรรมศาสตร์เห็นบ่ เห็นบ่เป็นจุดเป็นจุด นี่นะพี่น้อง บ่าวสกลเคยได้ยินแต่ว่าเคยได้ยินในคลิปแต่เขาเล่ากันว่า มาพาแต้มพาแต้มเนาะพวกก็สิได้เข้าไปเบิ่งไปเห็นนี่นะพี่น้องจักหน่อยบ่พี่ชายเพิ่นสิพาลงไปลุ่มเนาะมาแวะนี่ก่อน นี่พี่น้อง มันเกิดขึ้นจากธรรมศาสตร์เองนะพี่น้อง เขาเอิ้นอีหยังพ่อเพม
เป็นเสาเสลียงครับ
เสาเสลียง
ใช่ครับ
อ๋อนี่เนาะ
เป็น
เป็นหินเนาะ
เนี่ย
มันเกิดขึ้นจากธรรมศาสตร์เองเนาะ
เกิดขึ้นเอง
โอ้สวยงาม งามนี่พี่น้องมันพาแต้มลงไปทางไหนลงไปนี่วะ
แม่นครับหัน ขึ้นไปหัน
โอ้ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวเอเป็นถ่ายซะพี่น้องไปรอเบิ่งผาแต้มพุ่นแหละ มันเป็นแนวไรเนาะ ท่านสิเปรียบเทียบกับแบบ ลักษณะแบบเป็นของเก่าของแก่แบบวัดภูจำปาสักบ้านเฮาเนี่ย มันก็ นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดผาแต้มแล้วเนาะ เขาเฮ็ดมันเป็นพระลานหินเนาะพี่เนาะที่เขาเฮ็ดหม้องจอดรถ มันก็สิเปรียบเทียบคล้ายๆแบบวัดภูเฮานี่เนาะพี่เนาะวัดภูทาง
อันนี้มันเป็นวัดเด้
บ่ว่าหากว่าเป็นนั่น ของจุดชมวิวเนาะ อะไร ตัวอะไร ช้าง โอ้ที่ใช้ฟังล่าพี่ เดี๋ยวมานี่มันเห็นฟังล่าเขานำเลย เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ สถานที่ แหล่งท่องเที่ยวของอุบลราชธานีเนาะ เห็นบ่พี่น้องน้ำ จะได้ฟังลาว ภาคเบื้องเนาะ ภาคเบื้องมันเป็นน่าสิเป็นเมืองของบ่าวสกลนะเมืองสนะสมบูรณ์นะ เป็นบ้านใหม่ที่สัมพันธ์แล้วก็ สุราษฎร์เนาะ ชายแดนติดจอดกันพี่น้อง ฝั่งอุบล ไป แล้วพี่เป็นผ้าต่อ
สาวเพิ่งมา
ใช่แล้วว่าเอ้ใช่ละ
อือฮึ
ใช่หมองจุดชมวิวหมองจุดสู
เดินไปพุ่น มอง
นี่แต่พระด้านนี้เนี่ยหรือว่าลงไปพี่ถามมีหยัง
ลงไปนี่ข้างล่างก็จะเป็นที่ยาง
พี่ย่างอ้อมภูเขานี่
เออ แม่นยางเลาะเบิ่ง ภาพวาด
เนี่ยคนโบราณเพิ่นวาดไว้เนาะ
เออแม่น
คือสองครับคือสอง
ไปสั่งคอ อ่ะ
ครับ
<laughs>
ต้องรอ
หลานสาว หลานชายพี่ชาย
เฮ้ยหลานชายหลานชาย
หลานชายน้องหยังน้องสาว น้องสาวจ๊ะ
สองสาม
เฟรมครับ
น้องสาวเฟรม
เฮ้ยนี่มั้ง หาสาวหาสาวหาสาว
เอาภาษาลาวนะ
สาวลาว
ก็ติดต่อมาได้ครับ
เอาภาษาลาวเออ
เอ้
ต้องไปเป็นเคยด้าวต้องขยันไหน
เอ้
เออ
ขยันแล้วนอนตื่นหาโมงแล้วหาโมงเช้า
ปัดเอื้อยเขาอยากได้บ้าวยังบ้าวลาว
เงาลาว
ขอคนดูๆเอื้อย
เออ
น้องก็อยากได้สาวลาว
เอ้ยย่างไก่อยู่ด้วย
ไม่ย่างใกล้เลย มาเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวไปหอดมอง มันจะถ่ายเบิ่งนะเพียงเนาะจุดชมวิว เดี๋ยว
อ้าว นี่ตรงนี้มาเลยไปนั่งตรงไหน
ยับมาพี่ยับพี่ไกลๆก่อน โอ้ ระวังเลยว่าอีก
ฝั่งนั้น
สูง
เคยมาเลย
ฟังล่าแล้ว
เออเคยมาหลิน
นี่พี่น้องฟังล่านี่เนาะ
มาหลินกระเป๋าหล่นช่วงหนึ่ง
อาจจะเป็นสวนมันสวนยางเขาก็จังว่ามีเรือนหน่อยนะ เลี้ยงหน้าหน่อย ว้าวลงทางไหนไปทางอะไร
บ่ลงได้ขี้คร้านย่าง
ย่างไกล
สูงดีพี่น้องเอ้ย
เข้าไป
มายื้อเบิ่งอีกสิ จุดชมวิว ของอุบลราชธานีเป็นหยังเขาก็บ่เฮ็ดดัวกัน เฮ็ด
กันบ่งามดิ
เนาะ คนก็มาหลินได้หลายพี่น้องเอ้ย เราก็ยังสิเดินทางไปอันนั้นต่อเนาะ ไปหม้องที่เราหลินสงกรานต์ตอนน่ะ
เดี๋ยวยางไก่ได้นะประกันเขาบ่จ่ายได้
เอาเลยเลยเอาเลยบ่าวอีเดินไปใกล้ๆเลย บ่ต้องได้เบิดแต่ว่าประกัน
หมอประกันเขาบ่จ่ายเขาบอกเขาบ่จ่าย
เป็นจังได
ขาดต้นตายแบบ
บ่ เอามีเส้นทางอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นหมู่บ้านคนนั่นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเที่ยงให้เที่ยงหน้าเขาสวน
คนน่าจะอยู่ให้อยู่หน้าเพราะมันติดทะเล ติดนะ
จิตน้ำเซโดนแถวเซโดนนั่นนี่เนาะ
น้ำโขง
น้ำโค้งว่ะ
เออ มีน้ำโขงบ่เพื่อน
แม่น
มีน้ำโขง ไป
อะไร
ไปว่าเอกครับไป หมู่บ้านลาวนั่นแหละเนาะ เอาช่วงนั้นเขาเฮ็ดช่วงเฮือเขาเฮ็ดอยู่ไส แต่ว่าช่วงเฮืออิหยังวะ
นี่น้ำมูลตัวมันบ่
บ่เพิ่ม
แม่นครับเอิ้นมูล
ทางเรือ
อยู่ แถวพี่มูล
โขงเจียม
โอ้ช่วงเฮือโขงเกียมโขงเกียมนะ
อ๋อมีน้ำช่องซีบ่ โอ้โห
เขาเฮ็ดทุกปีแต่ว่า เห็นพวกนั้นเขาชวนมาดินอยู่บ่ได้มาช่วง ข้าเกี่ยวข้าวเลย
บ่ค่อยรู้ปานใด บ่ค่อย
ไป เดี๋ยวไปบอกกันอยู่หม้องสถานที่ หม้อง ที่พี่เป็นสิพาไปอีกเนาะ นี่พี่น้องนั่งออกมาดังมาออกมาแต่พาแต้มเนาะมาแบกคาเฟ่ แบจิบกาแฟหรือว่าชาเขียว โอ้บรรยากาศหลายเรื่องดี งามเนาะว่าเอเนาะ ไปสิซื้อซอยละ ไปคือบ่ไปเอาซอยสิใส่ งามดีพี่น้องฟังลาวแล้วเห็นเหรอ จะเป็นหนาฟ้าฟังลาวแล้ว สวยงามมากเลย เดี๋ยวเขามานั่งดินเนอร์กันนะ งามเลยเป็นร้านอาหารเลย เราทุกคนมาไว้มันแดดได้ เอ้าชิวเกินพ่อแม่พี่น้อง ฟังได้ไหมพ่อพี่น้องหนาฟ้าเนาะ ใกล้ๆบ้านนี่นะ เอาทางลัดนี่บ่ เขาอยู่ได้ป่ะพี่
ห้ามเข้าได้ปีนไปเลย
นี่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วอู้รถขึ้นลายแต่ว่า พอดีเป็นชั่วโมงมา รถติดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นบ้านเขาฝากเบียร์เขาสิพาครอบครัวมาดินนะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเห็นแต่เขาแซ่ลงในเฟซเนาะ มองดินมองงามงาม นี่พี่น้องเขาต้องซื้ออันนี้เขาเนาะเขาส้มเนี่ย ไปกินเขาเห็นแต่ในอันนั้น เห็นแต่ในตัวเขาแซ่ลงเฟซลงหยังมาเห็นตัวจริงพี่น้องงามนี่แสบเป็นหูตาเดียวนี่มันจังแนวอะไร อากาศมันก็ร้อนแน่ แหลมันก็แห้งแน่นะรถหลายหลายรถติด คันไม่มีสายแขนสีแดงนี่เขาบ่ได้ คนเยอะมากเลย ทางเขาเอื้องเลย
เขาก็ต้องไปส่งข้างนอกสิ เนาะ เขาก็ต้อง
คนได้พี่น้องหาซื้ออยู่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นใคร
เป็นคนไทยค่ะ
รู้จักกันหรือเปล่า
เราไม่รู้จักกันนะ รู้จักกันเป็นใครเป็นมาแต่ประเทศไทยเดียวกันอยู่นี้ คุณเป็นใคร
โอ้ทำไมคุณสวยจัง
เราไม่รู้จักกัน
ห่อนเป็นห่อนไปก่อนเด้อขอมีสายแขน นี่กินซอสน้ำมันมีอยู่
มันเป็นอะไรไม่รู้
อ้าวทำไมมันไม่ได้ นี่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งส้มกันโอ้งามดีเนาะ มึงยังมีพ่อสตีฟซะอา
เขาถามว่าทำอะไรได้บ้าง
เป็นที่พักเพิ่น แบบรีสอร์ท
โอ้จ้าจ้าจ้า คุณได้อยู่เบอร์
อ๋องามเลยพี่น้องเลย แบบเพชรแบบ มินิมอลโอ้ยงามดีนะ สวยงามมาก พี่ใช่บัวแสบตาเขาคือแสบตาแห้งแต่ว่า แสบตาเป็นแสบ อ๋อ เขาเรียกว่ายังไง เขาเรียกว่าอะไร
ชายหาดไง
ชายหาด
อันนี้เขาแถวคิว
โอ้คนเยอะมากเลย
บกิน
บ่ต้องกินหิวพี่แต่มาย่างดินย่างส้มซื่อๆแต่ก็ เราไปกินข้าวอยู่นอกเนาะ เราไม่ว่าเองก็จะเพิ่มสีสัน อ๋อพี่น้องเอ้ย งามดีเนาะโอ้ เขาไม่ข่าวดิ ปะ อ๋อพี่น้องเอ้ยปาดปาดโคตรงามนี่เนาะ พัทยาหน่อย ว่าวซุกสาวดีบสาวอาโปมาหอดเลยพี่น้อง เขาว่าสิมากินข้าวอยู่นี่บ่มีหม่องนาสิบ่ได้กินนะพี่น้องมันบ่มีหม่องนั่งเนาะ คนเต็มคนหลายหลาย โอ้ มีแต่สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เขาเจ้ามาถ่ายรูปหลายหลายอากาศที่จะมาหอนมาแหละ ทำไมเขาทำสวยจัง
ไปแล้ว
ไปอย่าเพิ่ง ไปถ่ายรูป
มีแต่ทีมงานนะ2 4 6 8 คน พี่น้องเดี๋ยวว่าสกลกับท่ายให้เบิ่งเป็นอาญาหาที่กินข้าวบ่เห็นพี่น้องทางนั้นมันเต็มเบิดเนาะ โหลดเลยโหลดเลย
ตรงนี้เขาพอกันแล้ว
เอาเลย
บอกว่าจะฝึกจะไปถามเขาก่อน เขาพ่อแล้วบ่
พอแล้ว
พ่อแล้วบ่
พอแล้ว
หรือว่าจะไปฝึกก่อนยังมาที่นี่
เออไปกินนี่ล่ะหิวข้าว
หิวข้าวแห้งนะ
บอกว่าเขาถ่าย จะถ่ายเพิ่มไหม เดี๋ยวเขาผัก
เขาเฮ็ดงานเลยพี่น้อง
โรงแรมอาจจะเปิดช่วงปีใหม่
นี่มันเป็นร้านคาเฟ่พวกเครื่องดื่มเนาะ ร้านข้าวนี่สุดสิบ่ได้กินเลยเนาะข้าวเนาะ
เขาถามไปกินตรงร้าน
เพราะว่าอยู่เทิงมันคนเต็มพี่น้องมันเป็นร้านน้อย
ถามไปละ ถ่ายไปดู
ๆโอ้ มาย่างออกทางนี้เมื่อเด้อบ่หรือว่ากลับคืนไปกินข้าวอยู่
เขาแห่ง
เฮ้ยขามมาแหละ โอเค เป็นจะได้บ่าวเอ
ม่วน
ม่วนเด้อเมื่อย
ม่วน
เป็นจัง
เบิ่งจากหนา ไม่อยากมาเลย
เป็นหยังเนาะ มันเป็นบ้านอาทิตย์เด้คือคนหลาย บ้านเขาฝากเบียร์ฝากงานเนาะ มองนั่งกับบ่มี
เขาบอกเบาซื้อก่อนถ่ายดีกว่าเขาสิไปถ่ายค่ะ
ไป
ไม่ไหวแล้ว
คนหลายนี่ มองที่เฮามา ดินที่ใหม่บ่เบื่ออยู่
ไม่อยู่ฝั่งนั้น
ไม่เบื่อบ่ ไป เดี๋ยวไปพอกันอยู่ มองหาอาหารกินข้าวพุ่น ตอนนี้ฮ้อนแห้งอยากกินข้าวก็บ่อยากพี่น้องมัน เขาต้องไปกินข้าวอยู่ร้านใหม่เนาะร้านที่ มันบ่มีหม่องกินนะคนหลายหลาย หลังจากย่างดอกเนาะ ก็มากินข้าวอยู่ข้างหม่องเฮาย่างดอก บ่าวสุกสาวตีซ่าก็มาแล้วพี่น้อง กินผัดผัก คนดังต่างๆมาแล้วว่ะ คนดังบ้านต่างๆมาแล้วนั่นนี่
เปล่าดังเปล่าดัง
อ๋อ มีแต่คนสวยๆ นี่เพราะเขาว่าบ่าวสุกบ้านต่างๆโอ้เห็นตัวจริงแล้วนี่ แล้วก็รอเลยเนาะ จังหน่อยจังหน่อยกินข้าวแล้วก็จึงเข้าแต่หูไพ่ตั้งขางค่ะ เบื้องซ้ายเบื้องขวา
โอ้นี่ว่ะ คนส่งยาที่นี่
ต้องเจอเนาะ เออ เอาละพี่น้องเดี๋ยวก็โตกินข้าวกันพี่น้องคลิปรอ เราไปปอกันโยงแฮมพุ่นแหละเนาะเอาสิ เอาตัวเมืองอุบล นี่อาหารนอกก็มาแล้ว นี่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดนี่เนาะซูนี่แกนนะพี่น้อง หลังจากมาแต่ดินนั่นแหละดินนี่ยังวะ แม่นยังพี่ชายเอาไปหนึ่งนี่ แม่น้ำสองสีบ่ บ่แม่นบ่ เอากับสองสีจ้ะบ่ เลี้ยงวะ
พัทยาน้อย
พัทยาน้อย เออ กินข้าวก็
พูดไทยไม่เป็น
พูดไทยไม่ซัด
ดังแล้ว
เอ้ยพบของแก้มอีกแล้ว
ฮะ
พบของแก้มมาอีก
แกงข้าวแกงบ่
น้ำมาตะดินพัทยาหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็สิมาพักอยู่ซูนี่แกน2 คืนพี่น้อง
ที่มาขุดเนาะอีเนาะ
คุ้นๆ เหมือนเคยมา คุ้นๆ อ่ะเอาไปว่าเองซื้อดิเดี๋ยวจะเช็คเอาให้เบิ่งเด้อ
เอาเบิ่งอ่ะ เสียมท่อมให้หม้อหนึ่งเลย
คือฮะ มาหอดของเก่าเหมือนเดิม ห้องเฮามันน่าสิแบบเก่าเนาะห้องที่เขาเคยมาพักตอนสงกรานต์
ขอพาสปอร์ตใช่ไหม ขอใช้คนเดียว สุรชัย
สุรชัย
ครับห้องสี่ ไม่ใช่สากล สุขสวรรค์จะเป็นอีกคนนึงมา
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ใช่มาสิ
เดียวใช่ไหมคะ
ให้พี่ใส่เซ็กก็ได้ เพราะว่า
สุรชัยสากล
เขาใช้
ใช่ว่าสิโซ่สเต็ป
ใช่ใช่คนที่ แต่ว่าขอ
ให้พี่ใส่โซ
แม่น
ให้เกียรติผู้ใหญ่ รู้เข้าใจไหม
เอาของแกมไปซะ
แล้วก็สุขสวรรค์กับอานิโกะ กำลังมา เขาอยู่ชั้นเดียวกันใช่ไหม
คุณสุขสวัสดิ์จะได้อยู่ชั้น 10นะคะแต่ว่าห้อง16คุณสุรชัย
ใช่ครับ แต่ว่าขอห้องบนมันจะมีห้อง
ห้อง standard มันไม่มีค่ะ
ไปเดี๋ยวไปพอ สาวลาว
ไม่เอาไม่ผ่านไม่ผ่านปัดตกนะ
มาเบิ่งรายการนี่วะ
ฮะ
มาเบิ่งรายการนี่
จ้า
รายการนี่ยังน่ะ ทีมงานต่างๆพี่น้องเลยฮะ อะไร
เอาเบิ่งนี่
ยัง
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
เนี่ย
น้อยชม
ก็หอยมาแต่วันนอกนะเอ๊ะของฝาก
กินต้มกินซูนี่แกนนะ
เขาเห็นเขามาฝากพี่ไส้ทำไมตก
น้ำไม่สุน้ำไม่สมมันบอก
ทำไมสดๆดิ
โอ้
ไปหาหมุนป่าหมอกหน่อไม้
เออคนสวย
จะยุ่งก็คน
รายการพวกต่างหลัง
แกนต่าง
<laughs> เดี๋ยวไปพอกันอยู่ห้องพี่น้องมื้อหนึงก็เบิ่งพวกเพิ่น รายการพวกเพิ่นเนาะตาม สหายเพิ่น ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดโรงแรมแล้วเนาะโรงแรมแกน ซูนี่แกนพี่น้องนี่ห้องครับ นี่ไผอยากมาหาเด้อ FC อุบลก็อยากมาหามาหานำได้มาหาหลายเด้อ
1126
1126
ห่วยเอาได้หันหายอยู่นี่
นี่พี่น้อง อ้าวห้องแมวใหญ่เลยว่ะเอ้
รู้แล้วกว่าเก่าอีดอก
อ๋อ งามเนาะ มันมีหลายแบบเนาะว่ะเอ้เนาะ
เออ
ตอนนั้นเราไม่มีสองเตียงแล้วของเขาตอนใหญ่กว่านี้เนาะ
แมนมันใหญ่กว่านี้
บ่ นี่เมืองวิวพี่น้อง มันเป็นสุริยังเอียงวะ
ซูนิแกน
ด้านยังเขาว่าอื่นนะ
ด้านซูนิแกน
หมองก็คล้ายเสือผามือซอง
ตัวนี้แหละข่อยซื้ออยู่นี่นะบางช่วงปีใหม่เข้ามาเนาะ
ปีใหม่พวกสงกรานต์เท่ากับมาพี่น้อง
นี่
เดี๋ยวเบิ่งของข้างในพี่น้องโอ้ดูได้ดู
ในตัวแทะมันกว้างเลยเพราะว่าในกล่องมันบ่อยากกว้างปานใด
ดูได้ดูได้ ว้าวมึงพอดีของน้ำ จังหน่อยก็เบิดจังหน่อยก็เบิดเบิดตอนพวกเขาสิให้สู้เลยไก่เขามาไก่เขามาเลย
สิได้ไปไทยนะคือเก่า
สิได้เขาสู้ให้จะละสร้างมันพี่น้องเขามาดินเขาต้องเฮ็ดให้เต็มที่เนาะเขาดินต้องม่วนโอ้อ่างใหญ่ดีว่ะเอ็น
ม่วน
นอนแช่ว่าไปได้ที่เราจะเปิดน้ำนอนแช่แม่น ครับ มีใบปลาบอกปลาพรมอีกเนาะเอาเดี๋ยวให้ไปปิดคลิปอยู่พี่น้อง คลิปนี้เขากับไปยังวะ พัทยาเนาะ
ไปพัทยาเนาะ ไปพาแต้ม
ผาแต้มเนาะ
แล้วก็อิหยังก็เกินเซาอิหยังก็ เลี้ยง
เสาเสลียง
เซาเหียงไม่ใช่อีกแล้ว
เอาละเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้มาสักคนที่จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็ขอมุกกับใจพี่ไส้สำหรับของฝากทุกสิ่งทุกอย่างเนาะของฝากก็ได้ได้พี่น้องเมื่อคืนนี่บาสักคนก็ไปถ่ายเนาะ
เพิ่นดีแน่เนาะเพิ่นดีแห้งดี
เขาเมื่อย ได้ที่เขาเดินทางมา กับเบื้องข้าวของเช้านี่พี่น้องเอ้ย ยุ่นตกยุ่นออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาเนี่ยที่ออกพร้อมกันกับพวกเข้าบ้านเนี่ยพี่น้องยุ่นดำนะมันไปเกาหลีเนาะ แบบยัน อย่างที่งานดาวที่งานไทยจะไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีเนี่ยพี่น้อง ตกตาย คนหน่อย 75 คน
เสียชีวิต
เสียชีวิตนั่นประมาณอยู่180ปลายเบิ่งมื้อหนึ่งพี่น้อง4ชั่วโมงผ่านไปเนาะ นี่เดี๋ยวพี่น้องบ่ยิงนายเดี๋ยวพอกันตอนแรกเขาสิไปไสเราก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ FC ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
ขอบใจพี่ไส้น้ำ
ก็ขอบใจพี่ไส้หลายๆพี่น้องก็ขอบใจเนาะผู้ใดเห็นเฮาจำเฮาได้จื้อเฮาได้ก็เบาเองก็ทักก็ทายเด้อพี่น้องก็สิมีดีใจเนาะ
เดี๋ยวเวียจะขวดนะ
เลี้ยงเบียร์จะกวนแน่แทนตาทักพี่น้อง บอกกันที่พี่หนาเด้อบ๊ายบาย